าดพูนทรัพย์มึงตลาดพูนทรัพย์
ลืมแปลลืมแปลเห็นแล้วอ่านเลย
เออ อ่าเมื่อวาน แปดจุดสี่เจ็ดเจ็ด ครับ
ครับ
สถิติดีสุดถ้าผมจำไม่ผิด เจ็ดจุดสาม นะ
ใช่ ในที่อเมริกาเจ็ดสาม
ที่อเมริกา เจ็ดจุดสาม ครับคันนี้กูดี้ซื้อต่อมาครับ
ครับ อ่า
จากนี่แหละเจ้าของก็คือคนขับณตอนนี้แหละครับ
ถูกต้องครับรุยมาเทสครับ จากเป็นคนแคนาดา
อ่าแต่แข่งรถที่อเมริกา
ถูกต้อง
และกูดี้ก็ไปซื้อที่อเมริกามาแปดล้าน
ถูกต้องแปดล้านนิดหน่อย
ค่านำเข้าอีกรวมเป็นเก้าล้าน
เปิดอะไรอะทำอะไรกัน
ค่าทำตรงนี้เปิดอะไรเปิดอะไรเปิดดูอะไรกันยังยัง
เช็คเช็ค
สตาร์ทไม่ติดครับ เกิดอะไรขึ้นครับ
หนึ่งพันสองร้อยแรงม้าครับ
โอ้ย
อย่านะ อยากเห็นนะ ใครๆก็อยากเห็นครับ โอเค
ติดแล้วครับ ถ้าวิ่ง เจ็ดสาม จะเท่ากับสถิติ record ของรถคันนี้นะครับ เคยเร็วที่สุดใช่ไหม
ถูกต้อง
ในโลกปะ
เอ่อ ในรุ่น
ในรุ่น
ในรุ่นก็จะเป็น K Turbo ขับสี่
อ่าเคยเร็วที่สุดในรุ่นครับ เจ็ดจุดสาม แล้วก็ปลดระวาง แล้วจิมแล้วก็กูดี้ไปซื้อมา
ครับ
ไม่เอาแล้วอ้าว
เฮ้ย
ขอเวลามัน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 มีแค่วิ่งกับเลิกครับ
ต้องยังไงล่ะคราวนี้
อันนี้ต้องต้องต้องให้กูดี้ไปหานายสนามครับ
ใช่ครับ เพราะว่าเรามีกฎที่ถ้ายังไม่ burn ก็ยังไม่ก็ยังก็ถือว่ายังไม่ได้เริ่ม
แต่การวิ่งเนี่ยมันต้องเรียนตาม sequence ไง
ครับ
อันเนี้ยแชมป์ไปบอกไปบอกกูดี้หน่อยให้มาที่ control ครับ
ครับ
กูดี้ต้องไป control ครับต้องแจ้งว่ามันเกิดอะไรครับมันมันพี่ปาล์มรับเรื่องจากกูดี้ทีมเกิดอะไรขึ้น
เมื่อคืนนี้กูดีเขาโพสต์ครับหน้า Facebook ครับว่าเมื่อวานเนี่ยรถมีปัญหามาเลยวิ่ง
ที่ตามหาคลัชไง
ใช่วิ่งเวลาไม่ดีครับ วิ่งเวลาเอ่อ แปดจุดสี่ นะครับเขาก็เอารถกลับไปที่ full function มีรถมีปัญหาเกียร์แตกครับ
อ่าแล้วทีมทีมต่างชาติก็ท้อ
อ่า ใช่ท้อก็จะไม่ไม่ไม่วิ่งแล้วไม่มีอะไร
ไม่ไม่มีอะไร เออไม่มีเขาจะไม่วิ่งกันนะครับเมื่อวานอ่ะ
อ่าแล้วก็อยู่ดีก็ฟิล์มเอ็มพายครับโทรมาบอกว่าพี่เอารถผมไปทั้งคันเลย อยากได้อะไรถอด
อ่า
แล้วก็จักรีมหาวัน
ปวดรถซิ่ง
อ่าแล้วก็อินเตอร์ช็อปวอลซิ่ง
อ่าอ่า
บอกแข่งในรุ่นเดียวกัน
ยก ดี ซี ทู มาให้เลย
ใช่อยากได้อะไรก็ถอด
อยากได้อะไรถอด อ่า
คือน้าแจมอีกโทรมาบอก
มึงโทรไปหาคนนี้เลยคนนี้มีของ
อ่า ถูกอยากได้อะไรก็บอก
อ่า
คือฝรั่งทีมฝรั่งที่มาจากอเมริกาทั้งหมดเนี่ยงงเขาบอกว่าเฮ้ยคนไทยทำอะไรอ่ะ
นี่มันคู่แข่งกันด้วย
ใช่
มึงจะมา sharing อะไรกันเพื่อ
เพราะว่าในอเมริกาเนี่ยมันคือ competition อ่ะมันคือแข่งกันระหว่างทีมระหว่างคนระหว่างค่ายนะแล้วก็มีสปีดดีหาของให้จากพรรคพวกไม่ประสงค์ออกนาม
ใช่ เออ ไม่เอาตังค์ด้วยนะ
ถูก
เอาไปก่อนเลย
ถาม ถามราคาขายเท่าไหร่บอกไม่เป็นไรเอาไปเอาไปใช้
ไม่ขาย
นะฮะคือทั้งทีมฮะจากต่างประเทศงงกันหมดเลยว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับไม่เคยเห็นว่าคือตั้งแต่แข่งรถเราไม่เคยเห็นมีสังคมไหนทำกันแบบนี้นะฮะคือเขาเขาซึ้งใจ เอ่อเขาเรียกว่าน้ำใจของคนไทยจริงๆครับคุยว่าช่วยเหลือกันเพราะว่าในการแข่งขันวันเนี้ยเดี๋ยวสมัยเนี้ยในประเทศไทยมันไม่ใช่การแข่งขันระหว่างทีมหรือระหว่างคนละมันคือการช่วยเหลือกันเพื่อที่จะทำเวลาให้ดีที่สุดช่วยผลักดันกันนะครับเหมือนกับว่าเป็นการช่วยพัฒนาวงการไปด้วยกันครับ โอ้สนใจครับนักแข่งคนไทย แต่ว่าเรามีบอกแล้วนะ ถ้าสมมติว่าปีหน้านอริสไม่มาคนอื่นๆในทีมจะมาครับโอ้โหเขาบอกว่าปวดปลื้มใจมาก
เหมือนเจ้านายผมเลย
ทำไม
วันที่ผมเดือดร้อนเนี่ยผมเดินไปหาเจ้านายผมคุณพีรพงษ์เนี่ย
ว่า
บอกเดือดร้อนจริงผมเงินไม่ทัน
อ่า
ขอสองล้าน
แล้ว เราเราก็ขอเบอร์
เจ้านายผมเปิดลิ้นชักออฟฟิศเลยหยิบเงินสดวางเลยผมนี่น้ำตาไหลมากเลย
เออ อ่า โอ้โหเป็นไง
ขอบคุณว่าหยิบเงินสองล้านหันหลังกำลังจะเปิดประตูออฟฟิศนายสะกิดเลยก็ก็ก็โฉนดที่ดินนะ
ว่า <laughs> ต้องมาวางโอ้
น้ำตาไหล นายผม
อันนี้อีกหนึ่งคันที่จะมาทำลายสถิติตัวเองก่อน แต่ถ้าสร้างสถิติใน Pro Four ได้ก็เอาเช่นกันครับหมายเลขสิบสองวสุปริยะพานิชครับ ในรถดัตสัน บี หนึ่งหนึ่งศูนย์ เครื่อง เอส อาร์ ยี่สิบ ฝา วี วี แอล ครับเจ้าของรถนี่ตรงนี้นะฮะ พี โอ แอล Enterprise Team เป็นบริษัทรถยกครับ โฟล์คลิฟต์ เครื่องยนต์และระบบส่งกำลังครับทำที่ มิสเตอร์ Garage ช่วงล่างทั้งหมดครับที่วิวีโรบา บอลทูเนอร์ครับทำสีที่ เอ็ม พี เอฟ Paint Garage ครับ
บอลดาต้า เกียร์ที่
นะครับ มีทางเครื่อง
เอาเว้ย เอาเว้ยอยากเห็นเจ็ดใช่ไหม
ใช่
เพราะว่าเวลาเดิมแปดจุดสี่สามสองครับ
แปดจุดสาม ก็วิ่งมาแล้ว
อ่าแปดจุดสามวิ่งมาแล้ววิ่งเสถียรมากนะแปดสาม
อ่า
แปดสี่แต่แต่ทั้งทีมอยากเห็น เจ็ดจุดเก้า ครับ
เมื่อวานนี้พี่หมีบอกแล้วว่าเอ้ยจอยบอกว่าออกตัวแรงไปหน่อย
อ่าเห็นละ
อ่าล้อฟรีทิ้งครับต้องมาดู
อ่า แต่ผมเห็นจอยเขาเปลี่ยนเกียร์ shift up ด้วยนิ้วโป้งข้างซ้าย
อ่า
ส่วนใหญ่เราจะเห็น shift up ด้านขวา
ครับ
อ่า
มาลุ้นครับ
นั่น
ขอให้มีเลขเจ็ดนำหน้าครับ
ด้านหลังนั่นคุณพอลใช่ไหม พอลสไตเดอร์นะ อ่า
เร็วสุดในรุ่นคือ เจ็ดจุดแปดเจ็ดแปด ครับแต่คันนี้ต้องการใช้เจ็ดนำหน้า
เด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 
เอาเว้ย เอาเว้ย
เออมันจะไปยกมันไอ้จอยไอ้บ้ามึงต้องเหยียบคันเร่งเข้าไประเบิดช่างมากเลยแปดหนึ่งหนึ่งเก้าครับ
โอ้ ย โอ้โห
ทำไมสเลแล้วก็กูบอกเลยเจ็ดแปด
คันนี้เจ็ดแน่นอนอยู่แล้ว เจ็ดแน่แน่อยู่แล้ว โอ้โห คุมรถสุดๆไปเลยครับ
ดูภาพไม่เร็วกันสักนิดฮะ
ภาพช้า คุมรถกันสุดๆไปเลยครับ
ดูครับ
ออกดีแล้วแต่พอมาตรงนี้เนี่ยโอ้โหดูสายไปสายมา
สเลฮะ
แล้วตรงนี้ครับกำลังหายแล้วครับ
ไปแล้วครับ หมดทุกอย่างที่มีครับ
เพราะนั้นนี่โอ้โหเจ็ด แค่เอื้อม
ได้อยู่แล้ว
ได้อยู่แล้วครับแค่เอื้อมครับ
ได้อยู่แล้ว ได้อยู่แล้วครับ
พี โอ แอล Enterprise
ยินดี
มิสเตอร์ Garage ครับ
ยินดีด้วยนะครับ
ครับผม
ก็เป็นอันดับที่สอง
ไม่จำเป็นต้องออกมาแต่เขาบอกว่าเมื่อวานวิ่ง
แชมป์
เจ็ดจุดแปดเจ็ดแปด ครับวันนี้เร็วกว่าแน่นอนครับเขามั่นใจ
สปอนเซอร์โดยลุงสุริยา
ฟ้าแวบแวบ
ฟ้าแวบแวบครับที่กำลังงอนผู้จัดแดกที่ญี่ปุ่นไม่รับเพื่อน เฟซบุ๊ก ครับ ฮ่ากูรู้เรื่องมึงหมดแหละ แชมป์ครับรุ่นนี้ครับ
แต่ ครับ
เจ็ดจุดแปด
เป็นแชมป์แล้วนพเดชชาลุจีครับแต่ว่าเขามาวิ่งรันนี้เขาบอกว่ามันทำให้เร็วกว่า เจ็ดจุดแปด
เยี่ยม My Family Stack Pro Street
เด็กราชรี
เอ่อไม่ได้อัปเดตว่าชัวร์ไม่ชัวร์นะครับ
ครับ
แต่น่าจะเป็นสองโรตารี่
อ่า
ที่วิ่งเจ็ดคันแรกหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ครับ
ไม่แน่ใจนะครับต้องเช็คกันอีกทีหลังจบการแข่งขันนะครับ แล้วก็ถ้า เจ็ดจุดห้า จะเร็วที่สุดติดอันดับ top สิบของโลกป่ะไม่แน่ใจนะ
ผมว่าเจ็ดห้ามีถ้าทุกอย่างลงตัวครับ
ถ้าข้อมูลผิดขอประทานอภัยนะครับ
ครับ
ฟังเข้ามาเหมือนกัน
อ่า
ไม่ได้กรองแต่อยากเล่าให้ตื่นเต้นนะ เจ็ดห้าราชบุรี ปีหน้าวันนี้วันหยุดประจำเมืองเลยฮะ โอ้ยฟรีทิ้งไปเยอะ ไม่น่าได้ครับฟรีทิ้งเยอะแต่แม่งสายไปมาดุกเลยจะข้ามแทงไอ้ถ้วยระวังแม่งเอารถอยู่ตบมือครับ ไอ้เฮียมึงเก่งเกินไป สองร้อยเจ็ดสิบหกกิโลเมตรต่อชั่วโมงท่านผู้ชมครับแต่เอาอยู่ครับ
คือ พูดอะไรไม่ออกเลยเมื่อกี้
มึงทำได้ไงวะ
กั้นหายใจเลยเมื่อกี้นี้
ขอดูอีกทีครับเวลานี้อาจจะไม่ได้นะครับคือคือได้แชมป์อยู่แล้วแหละ
ใช่ อ่า
แปดสามหนึ่งเนี่ยต่อให้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับแต่ว่ามันต้องดูให้ชัดเจนครับว่าข้ามเส้นไม่ได้ข้ามเส้นหรือเปล่า
ไอ้บ้าเอ้ยบ้า ข้ามอยู่แล้วเมื่อกี้ค่อมไปเลยอะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า เรียบร้อยครับไม่ได้เวลานะครับใช้เวลาเดิมครับ
โอ้โห
เจ็ดจุดแปดเจ็ดแปด ครับ
เช็คเซ็นเซอร์ด้วยฮะ โอ้โห
โอ้โหมันขับแบบ
ไม่แล้วถ้าคนได้ติดตาม
นี่ครับอยู่ในรถครับอยู่ในรถ
ก๊อฟ คนได้ติดตามก๊อฟมาแต่ไหนแต่ไรเนี่ย เขาจะทรงนี้ตลอดนะ เขาจะ บังคับพวงมาลัยบังคับรถทรงนี้ตลอดเลยแล้วบังคับอยู่ด้วย
เก่งเกินอ่ะ
อืม
ถ้าเป็นกูนะ ช่วงจังหวะสเลซ้ายนะ
กรี๊ด อ่า
กูบอกเลย
อ่า
กูบินสูงเท่าแอร์เอเชียแน่นอน
<laughs>
กัปตันเครื่องบินต้องงงอ่ะ
อ่า
เอ๊ะรถทำไมของ Pro Six จิมมี่เปิดรุ่นอย่างยิ่งใหญ่หน่อย
ครับ Up next, Souped Up Grandprix twenty twenty-five. We're about to bat
จิมมี่เปิดรุ่นอย่างยิ่งใหญ่
Grand Prix twenty twenty-five. We're about to battle it out in Pro six. Brought to you by อะไรวะ
มึงก็เอาประโยคนี้ไว้หลังสุดสิ
อ๋อ ก็โยนมาก็เลยคิดไม่ทันเนี่ย Brought to you by Amazing Thailand
แต่ดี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 
อ่า เป็นไง
ฉินจื้ออี้
<laughs> เออ
ลืม
<laughs> มาคันนี้เมื่อวานไม่ได้วิ่ง มัวแต่ดูลูกค้า หนึ่งสามหนึ่งครับ ชัยวัฒน์สมสวย เอช วาย บี จี ที Garage The First
น้องชายผมเอง
กะว่ามาวันนี้วันเดียวตอกเจ็ดกันไปเลย เร็วสุดคือ แปดจุดศูนย์เจ็ดหก โดยสอนพญาทองเปลวครับ ในจุดศูนย์เจ็ดหก โดยสอนพญาทอง ในรุ่นนี้ปีนี้ยังไม่เห็นเลขเจ็ดครับ เร็วสุด แปดจุดศูนย์เจ็ดหก โดยสอนพญาทองเปลว เมื่อวานนี้ครับ แต่คันนี้เคยวิ่งเจ็ดมาแล้วครับเจ็ดเจ็ดเจ็ด
เคยแล้วฮะ เคยแล้ว
ครับ
สปอนเซอร์ครับเป็นน้องชายแท้ๆของดาวิเดโดริโก้ครับ
ชื่อ
นึกไม่ทันฮะ
<laughs>
หัวฟูเหมือนกันเลย
ดาวิโดแล้วกัน
ทำไม ทำไมพี่มันสูงน้องเตี้ยเป็นมะขามข้อเดียวงี้วะ
เออ <laughs> ดาวิเด
มัน พันธุกรรมมันผิดตรงไหนวะ
พี่น้องมันต้องมีคนหนึ่งดีคนหนึ่งด้อย
อ่า ไม่มีอะไรจะเสียครับชัยวัฒน์สมสวยของดีรามอินทรากมสองปากซอยมีเท่าแก่น้อยฮะ
ครับ ทำเองวิ่งเอง เจ็ดต้องมาครับ เอาไว้
ได้เล่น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 ตอกเจ็ดไปเลยตอกเจ็ดไปเลยพังเลยเจ็ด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 
เฮ้ย โอ้เจ็ดเจ็ดเจ็ด โอ้ยวันเจ็ดเจ็ดเจ็ดก่อนโก้จะพูดอีกอะเฮ้ย
ไม่ก็เจ็ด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 
เฮ้ยโอ้อาจารย์อาจารย์โก้แม่นไป แม่นไป